สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้แนะนำรถ สาม คันนะครับ เริ่มจากคันแรกเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ รถไม่เคยตัดท่อนคลัตช์นะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ นี่สภาพ สภาพสวยๆนะครับ พวกรูสลักพวกนี้แน่นอยู่นะครับ มีซึมล้อขวาด้านหนึ่งนะครับ มากับผานบุกเบิกนะครับ ผานสี่ตาช้าง ใบเต็มนะครับ เดี๋ยวใบคัดท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคาคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้รับประกันได้นะครับ สภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวย เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวดูสภาพ ภายนอกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นเครื่อง อ่า ยนต์สามสูบนะครับ เกียร์แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ มากับโรตารี่ ราคาคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้มีเล่มทะเบียน ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหลังสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากับผานหก <coughs> ผานห้าครับ ตา <laughs> ผานห้าตาช้างนะครับ เป็น ดี เอช สองสองห้า ดี นะครับ ตัวนี้ท้ายก็แห้งดีนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเริ่มจากคันแรกเลยนะนะครับ คันนี้คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ระบบไฮดรอลิกดีนะครับ คันนี้เฟืองไม่หอนนะครับ เกียร์แน่นนะครับ ผานสี่เข้าดีนะครับ บีมแข็ง ดันป่าหญ้าหน่อยก็ได้ ดันป่าหญ้าหน่อย เห็นไปนู่นเลย เห็นไปนู่นเลย ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้ รถแน่นสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่อง เครื่องก็ปกตินะครับ ไม่มีไอระบาย คันนี้เครื่องแน่นสมบูรณ์มากนะครับ ล้อแน่นนะครับ มีลูกหมากหลวมตัวหนึ่งนะครับ ข้างนี้ก็แน่นนะครับ ข้างนี้ลูกหมากไม่หลวมนะครับ โฟวินแน่นนะครับ สนใจ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ มาคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องเครื่องยนต์ดีนะครับ เสียงดีนะครับ ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับคันนี้ อันนี้มากับโรตารี่นะครับ โรตารี่เมตรหกสิบนะครับ ตัวนี้ ยางอยู่ที่ประมาณห้าประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสี่ล้อนะครับ โรตารี่ก็ใช้งานปกตินะครับ ขันหญ้าแล้วขันหญ้าแล้ว <coughs> หาดันหญ้าก็ได้ <laughs> ดันหญ้าเฉยๆก็ได้ ใส่เกียร์สี่ไปก็ได้ เดินหน้าถอยหลังมันจะง่าย ฝากเกียร์สี่แล้วเดินหน้าถอยหลังมันจะเร็ว ดันตรงโน้นก็ได้ ดันตรงโน้นก็ได้เข้าไป นี่มาหาดันถางป่าหญ้านะครับโฟวินขับครั้งหน้าใช้งานปกตินะครับ คันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวรถใบดันกับโรตารี่ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ไฮดรอลิกก็ใช้งานปกติ ก็มีพวกบูชสลักรวมบ้างนะครับคันนี้ <coughs> เรามาดูเครื่องกันนะครับ ลูกปืนล้อแน่นอยู่นะครับก็มี <coughs> ลูกหมากหลวมบ้างโฟวินแน่นอยู่นะครับคันนี้ นี้ล้อแน่นนะครับก็จะมี ลูกหมากหลวมไม่เยอะท่าน หม้อน้ำปกตินะครับ แบตลูกนี้ใหม่อยู่นะครับ ก็มีซึมกระบอกไฮดรอลิกนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับหยดนะครับ ท้ายก็มีซึมล้อด้านซ้ายนิดนึงนะครับด้านขวาแห้งดีอยู่นะครับ ล้อด้านหน้าก็มี ซึมนิดหน่อยนะครับ ใต้ท้องแห้งดีอยู่นะครับพวก control พวกอะไรนี่แห้งดีอยู่นะครับ พวกเกียร์เข้าปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับคันนี้หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า สาม สี่ ดี ไอ นะครับคันนี้เล่มทะเบียน <coughs> ครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ยางหลังก็อยู่ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มากับผานพวนตาช้างนะครับยี่สิบสองห้าใบนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ ราคายังไม่เก็บสภาพ หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้บ้างนะครับ <coughs> ได้ เอาแต่แถวนี้ครับ ด้านแถวนี้ก็พอ <coughs> โฟวินทำงานนะครับด้านหน้า สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่เลขยังอยู่นะครับ ช่องหน้าปกตินะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องปกติดีนะครับ ราคาแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อันนี้ ท้ายหลังแห้งดีนะครับ อันนี้ไม่ซึมนะครับ พวก control พวกอะไรนี้ก็ดีอยู่นะครับ ล้อแน่นนะครับ ล้อแน่นนะครับ มีลูกหมากตัวนี้เสียลูกหนึ่งนะครับ อ่ากระบอกใบมีดมีซึมนะครับ ล้อฝั่งนี้ก็แน่นนะครับ ลูกหมากตัวนี้หลวมตัวหนึ่งนะครับ ใต้ท้องก็ถือว่าแห้งดีนะครับ อันนี้ราคาแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ